สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นตอนที่เป็นหัวใจของการค้าการลงทุนระหว่างประเทศนะครับ นั่นก็คือระบบธนาคารนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนสำคัญมากนะครับในการทำงานการค้าหรือการลงทุนระหว่างประเทศเนี่ย การที่เราจะใช้บริการหรือใช้ระบบธนาคารไหนในการทำธุรกรรมนี่ถือว่าสำคัญอย่างมากนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ จากที่ได้ไปดีลกับหลากหลายธนาคารนะครับ ทั้งธนาคารในประเทศแล้วก็ธนาคารต่างประเทศนะครับ เพื่อมาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังในรายละเอียดว่า เราจะเปิดบัญชีธนาคารยังไงนะครับ รายละเอียดเป็นยังไงในแต่ละแบงค์นะครับ ก็จะมาแชร์เล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นะครับ นะครับ ก็เริ่มจากธนาคารที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะ ในเรื่องของ Asset นะฮะ มีทรัพย์สินมากที่สุดในโลกก็คือ ICBC Bank นะครับ เป็นธนาคารของจีนนะครับ ซึ่งเงื่อนไขการเปิดบัญชีธนาคารของจีนเนี่ย ถ้าอยู่ในประเทศไทยเราก็ไปเปิดบัญชีได้เลยนะครับ เนื่องจากเราเป็นคนไทยนะฮะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนถ้าเราไปเปิดบัญชีที่ต่างประเทศนะ ไม่ว่าจะเป็นที่จีนที่ลาวหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะฮะ ที่ต่างประเทศนะครับ เขาก็จะถามนะครับว่าเราทำการค้าขายร่วมกับจีนหรือเปล่านะฮะ เนื่องจากเป็นแบงก์จีนนะครับ เขาก็จะมีการถามเราว่า เออ เรามีคู่ค้ามีซัพพลายเออร์ค้าขายร่วมกับจีนไหมนะครับ เขาถึงจะให้เปิดนะฮะ แล้วก็จะได้คุยในรายละเอียดของการ transfer fund นะครับ ในเรื่องของการ move fund เนี่ย ถ้าเป็นเครือข่ายของ ICBC Bank เองนะครับ จะสามารถที่จะโอนเงินภายในเครือข่ายของธนาคารเขาเองได้แบบรวดเร็วง่ายแล้วก็สะดวกสบายนะครับ นี่คือแบงก์ ICBC ที่เราใช้บริการนะฮะ ซึ่งในคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ลงรายละเอียดในการให้ดูเกี่ยวกับ ICBC Bank นะครับ ว่าสามารถที่จะโอนเงินระหว่างสาขาของ ICBC Bank ทั่วโลกได้อย่างง่ายดายนะฮะ ลองไปดูคลิปที่ผมเคยทำไว้นะฮะ นะครับ แบงค์ที่สองที่จะมาเล่าให้ฟังก็คือ BOC นะครับ Bank of China นะครับ ไม่ว่าเราจะไปเปิดบัญชีธนาคาร Bank of China อยู่ประเทศไหนก็แล้วแต่นะครับ เขาก็จะถามว่าเราทำการค้าหรือมีซัพพลายเออร์ร่วมกับจีนหรือเปล่านะเป็น step ที่หนึ่งเลยนะครับ สอง ถ้าเราไม่ได้ทำการค้าหรือค้าขายร่วมกับจีนเนี่ยก็ต้องดูว่าเราเปิดเพื่อทำอะไรมาเที่ยวหรือเปล่านะครับ หรือมาลงทุนหรือมาทำอะไรนะครับ เขาก็จะถามข้อมูลรายละเอียดตรงนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ลองติดต่อ ใช้บริการลองดูนะครับ อย่างตัวอย่างของผมเองผมก็ลงทุนที่ลาวนะครับ ก็จะมี partner บริษัทที่ลาวอยู่แล้วนะครับ เราเป็นคนไทยเราก็ใช้แค่พาสปอร์ตนะร่วมกับ partner บริษัทที่เราจดทะเบียนที่ลาวอยู่แล้ว ก็สามารถเปิดบัญชีแล้วก็ทำธุรกรรมได้ปกตินะฮะ ซึ่ง Bank of China หรือ ICBC Bank นี่ก็มันมีสาขาอยู่แล้วทั่วโลกนะครับ ก็จะสามารถ transfer money โอนเงินนะครับในการลงทุนระหว่างประเทศได้อย่างง่ายดายนะครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับส่วน local bank นะครับ แบงก์ภายในประเทศก็อันนั้นจะมีข้อจำกัดในเรื่องของการโอนเงินนะครับ เนื่องจากว่า local bank เนี่ยไม่ได้มีสาขา worldwide นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปเปิดใหม่โยกไปใหม่เรื่อยๆนะครับ ซึ่งมีความยุ่งยากซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับครับอย่างเราเองเราทำธุรกิจร่วมกับจีนก็เลยใช้บริการ ICBC Bank ไปเลยนะครับ ก็ถือว่ามีความสะดวกสบาย แล้วก็มีสาขาอยู่ทั่วโลกนะครับ สามารถที่จะลงทุนได้ทั่วโลกอยู่แล้วนะ เนื่องจาก ICBC Bank นี่เป็นแบงก์ใหญ่แล้วมี asset อยู่ทั่วโลกนะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องการ transfer fund มันก็ง่าย easy ออนไลน์ได้นะครับแบงก์ที่ผมใช้ที่ลาวก็คือ BOC นะครับ Bank of China นะ ก็มีแค่สองแบงก์นี้นะครับที่เราใช้บริการนะ ก็ท่านไหนสนใจก็ลองไปใช้บริการดูนะครับ ไม่มีค่าโฆษณานะฮะ